ใครรวยไม่รวยไม่รู้แต่ครอบครัวฉันต้องรวยส่งเสียง ดีหรือดี วันนี้มาคุ้มหรือโคตรคุ้ม ปรบมือขอบคุณคนที่ชวนเรามาดังๆเลยดังๆเลย ดีหรือดี ดีหรือดี เพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายๆท่านครับมาวันนี้ครับชัดเจนครับหนึ่งครับอย่างที่ผมพูดเมื่อวานครับ ที่ผมพูดเมื่อวานเลยครับบอกว่าวันนี้ถ้ามีเงิน สี่หมื่น เอาไปทำอะไรดีในยุควิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ใช่หรือใช่ ใช่หรือใช่แต่วันนี้มีข่าวดีกว่าเมื่อวานเอาหรือเอา เอาหรือเอาเพราะว่าชุด welcome set เนี่ยนะครับต้องบอกว่าชุด welcome set ของเราทั้งเซตนี้ครับ ราคาทั้งหมดเนี่ยนะครับมูลค่ากว่านะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท สินค้า Happy เพียมสุดยอดสุดยอด สุดยอดหรือสุดยอด เมื่อวานผมแจ้งไว้กี่หมื่นนะ เมื่อวานผมแจ้งไว้กี่หมื่นนะ สี่หมื่นใช่หรือใช่แต่สินค้าเซ็ตนี้ครับมูลค่า ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาท สำหรับแขกพิเศษที่อยู่ในห้องนี้ครับเหลือเพียงแค่ สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท ดีหรือโคตรดี สี่หมื่นเนี่ยก็ว่าถูกแล้วนะสุดยอดแล้วนะในการเริ่มต้นเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นนะครับนักธุรกิจของ Happy พี เอ็ม ใช่หรือใช่แต่วันนี้เหลือเพียงแค่